เกษตรกรชาวสวนอย่างผมนะครับ ก็อยู่คู่กับมวลหมู่แมลงมากมาย เราจะเจอคู่รักคู่แค้นกันตลอดเวลาหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับกล้วยเครือนี้ที่กำลังสุกก็โดนเจ้ากระรอกตัวป่วนประจำสวน เปิดทางนะครับ เปิดประเด็นไว้ นั่นก็เป็นช่องทางหนึ่งให้เจ้าผึ้งมิ้มนะครับ Apis florea เข้ามารุมดูดน้ำจากผลกล้วยกับเขาด้วย เรียกได้ว่าสารพัดแมลงนะครับ รวมทั้งเจ้าแมลงวันฝรั่ง Bactrocera collecta หรือแมลงวันทอง กล้วยเครืออวบใหญ่ที่อยู่รายรอบสวน เป็นที่หมายปองของสัตว์นานาชนิด แมลงวันหัวเขียวโบไฟนะครับ ก็เป็นหนึ่งในนั้น ระหว่างแมลงวันด้วยกันเอง ก็จะเกิดอาการเช่นนี้ มีทะเลาะกันบ้างนะครับ ก็ถือว่ายังไงกล้วยสุกก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ แบ่งปันกันเถิดครับ นี่หลีกทางให้กันบ้างก็ได้นะครับ นอกจากนี้ดอกไม้หายาก Cubanula domingensis จากโดมินิกัน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่กำลังทยอยบานนะครับ โดยเจ้าพวกแมลงวันผลไม้ตัวเมียจะมีขนาดที่อ้วนใหญ่กว่าตัวผู้ นอกจากมันจะสร้างความเสียหายกับพืชผลทางการเกษตรมากมาย มันก็ยังมีส่วนร่วมในการผสมเกสรของดอกไม้เช่นเดียวกัน เจ้าแมลงวันผลไม้นั้นมีหลากหลายสกุลนะครับ ผมก็ระบุคร่าวๆว่าจะเป็นสกุล Bactrocera และทีนี้จะเป็น Bactrocera collecta หรือตัวอื่น ผมก็ไม่อาจฟันธงนะครับ ความจริงแล้วผมมาทางสายต้นไม้ซึ่ง identify ง่ายกว่าพวกแมลงนะครับ แมลงมีมากมายหลายสกุลหลากหลายตัว บางทีมันต่างกันที่สีสันของลำตัวปีก ถ้าหากผิดพลาดก็ขอกราบอภัยนะครับ ไม่ได้มาทางสายแมลง แต่ผมเห็นว่าแมลงเหล่านี้อยู่คู่กับสวนตลอดเวลานะครับ การดูพฤติกรรมของแมลงก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำการเกษตร ซึ่งสมัยเรียนก็ยังมีวิชากีฏวิทยา ครับ เจ้านี้ก็ดูจะสนอกสนใจดอกไม้เช่นนี้เป็นพิเศษ คงจะไม่พบเจอบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นไม้หายาก ซึ่งช่วงนี้ก็กำลังทยอยบาน ตอนนี้น่าจะเป็นสิบกว่าดอกนะครับ ผมก็จะทำการผสมเกสรนะครับ เจ้าแมลงวันผลไม้ตัวนี้มีดวงตาสีออกฟ้าๆ มีเส้นสายลำตัวออกเหลืองๆนะครับ ก้นค่อนข้างกลม สังเกตได้ว่ามันไม่ค่อยตื่นตระหนกตกใจกลัวนิ้วมือของผมสักเท่าไหร่ บางจังหวะก็กระโดดขึ้นมาบนนิ้วมือ ตามข้อมือ ตามแขน แมลงวันผลไม้มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าชนิด มันเป็นตัวปัญหาสำคัญที่สร้างความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรนะครับ พวกมะม่วง กล้วย เพราะว่ามันจะเข้าไปวางไข่นะครับ ทำให้ผลไม้เน่าเสียก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เกษตรกรที่จะส่งออกไป ถ้าพบเจอหนอนแมลงวันทองนะครับ ก็จะส่งออกไม่ได้ นั่นก็เป็นปัญหาใหญ่ๆหลักๆนะครับทำให้มีการควบคุมประชากรของเจ้าแมลงวันทอง วิธีการควบคุมก็มีตั้งแต่การพ่นยาฆ่าแมลง การใช้กับดักสไตเนอร์ หรือการปล่อยแมลงวันที่เป็นหมัน ไม่ไกลจากดอกคิวานูล่าเราก็เจอเจ้าผีเสื้อกำลังดูดน้ำหวานจากดอกบานเย็น โฟโอคลอก สังเกตได้จากหลอดดูดที่ม้วนเข้าหาตัว จากนั้นมันก็บินจากไป มาที่รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ผมเจอเจ้า ผีเสื้อมอสเหยี่ยวบอนเขียว เพอร์เคซาแอคเทอุส พบตอนเจ็ดโมงเช้าบนโต๊ะทำงาน โดยมันก็กระพือปีกอยู่ตรงนี้สักพักแล้วก็บินจากไป ผมคีบเบาๆนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในผีเสื้อที่พบเจอตลอดเวลา ระหว่างที่ทำงานอยู่บ้านสวน ไม่นานหลังจากนั้นผมก็ไปปะกับเจ้าผีเสื้ออีกชนิดหนึ่งเป็นไฮโปคาร่า เจ้าตัวนี้ก็ไม่สามารถจับได้นะครับ ว่องไวเสียเหลือเกิน ขอบคุณทุกคนที่สนใจคลิปแนวๆนี้แล้วเรามาพูดคุยกันต่อได้ สวัสดีครับ